วัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้นะครับมองมุมใหม่กับPrasert Th นะครับ ก็ได้ ไปซื้อนะครับ อันนี้ก็คือกีวีนะ นี่เลยกีวีนะครับ กีวีเขียวนะครับ ที่ ตลาดมาซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ เดี๋ยวจะปอกให้เพื่อนๆชมนะครับ เดี๋ยวเราไปลุยปอกว่า กีวีที่เราซื้อมานั้นจะน่าทานขนาดไหนนะครับเพื่อนๆไปชมกันเลย นี่ครับหลังทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาปอกแบบไทยๆกันนะครับเพื่อนๆ <laughs> เป็นผลไม้เมืองนอกนะ ก็ไม่รู้ว่ามันจะหวานฉ่ำขนาดไหนนะครับ หรือว่า มีรสชาติเปรี้ยวหวานขนาดไหนนะครับกีวี โอ้โห สีเขียวนวลเชียวนะครับ น่าทานทีเดียวครับ ว้าว กีวีก็หาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนะครับ เพื่อนตาม เทสโก้โลตัสบิ๊กซีอะไรพวกนี้นะครับ ในเซเว่นก็มีนะเพื่อน นี่ สีสัน โอเค เดี๋ยวเราจะไปหั่นเป็นชิ้นนะครับ ชิมรสชาติกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาหั่นกีวีฉ่ำๆกันนะครับเพื่อน โอ้ ฉ่ำมากๆเลยนะ อากาศร้อนๆนะครับ ก็ทานกีวีแบบ แช่เย็นนะครับ อันนี้เราแช่เย็นไว้นะครับ แล้วค่อยมาปอก ว้าว เนื้อฉ่ำเด้งเลยนะครับ นี่ครับ ใส่จานเรียบร้อยนะ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะครับเพื่อน มาชิมว่าเขาจะมีรสชาติ อร่อยขนาดไหน นี่ เดี๋ยวชิมสักชิ้นดูก่อน ครับ เดี๋ยวชวนเพื่อนๆชิม ไปด้วยกันนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศร้อนๆแบบนี้นะครับ ก็ชวนทานกีวีนะ เย็นๆนะครับ ฉ่ำๆ อร่อยเลยนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ เดี๋ยวมาชิมรสชาติกันเลยครับ ก็จะมีเม็ดอยู่ตรงนี้ อยู่รอบๆวงข้างใน แกนเขานะครับ รสชาติหอม หวาน หวานอมเปรี้ยวนิดๆนะครับเพื่อน นี่ครับ แสดงว่า ยี่ห้อนี้ถือว่าโอเคอยู่นะครับ สำหรับรสชาตินะ ก็ น่าซื้อมาทานนะครับ เป็นผลไม้คลายร้อนนะครับ เป็นผลไม้เมืองนอกนะครับ ก็จริงนะครับ แต่ว่าราคาไม่สูงนะครับ ก็ สามารถหาซื้อ มาทานได้นะครับ แล้วก็จะมีวิตามินซีสูงด้วยนะครับ ตัวกีวีนะครับ มีไฟเบอร์ด้วยนะครับ นี่ครับ ยังไงก็ อร่อยมาก ยังไงมองมุมใหม่กับPrasert Th ก็พามาทำกิจกรรมดีๆนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับ ท่านใดที่มาใหม่ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กำลังใจด้วยนะครับ วันนี้นะครับมองมุมใหม่กับPrasert Th ต้องขอลาเพื่อนๆไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่ตอนต่อไปคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ